คุณครูพูดภาษาอังกฤษไหมคะ คุณครูเป็นคนไทยหรือเป็นฝรั่งคะ
ฝรั่ง
เขาถามมีเพื่อนกี่คนคะ
หนึ่ง
มีเพื่อนชื่ออะไรบ้างคะ
กาบี้
ฮะ
กาบี้กาบี้หนึ่งคน
กับกะปิ
กาบี้หนึ่งคน
กาบี้หนึ่งคน แล้วก็
หัวความ
หา
หัวความ
หัวคว่ำ
นี่
เพื่อนอะไรชื่อหัวคว่ำ เพื่อนชื่ออะไรอีกคะมีกาบี้แล้วก็
กาบี้
แล้วก็ชื่ออะไรอีก
ไก่ดี
อะ
ไก่ดี
อะ
ไก่ดี
ไข่ติ๊ก เพื่อนชื่อไก่ติ๊ก อะไร เพื่อนอะไรชื่อไข่ติ๊ก
ก็อยู่ห้องอื่นไง
อยู่ห้องอื่น แล้วหนูชื่ออะไร
อยู่กิน
แล้วคุณครูใจดีไหมคะ
เจนนี่
ที่โรงเรียนมีอะไรทำให้หนูไม่สบายใจไหม หนู happy ดีเหรอ
ปี
ชอบไหมคะ
ชอบ
ไปโรงเรียนร้องไห้อีกไหมคะ
ไม่
ที่โรงเรียนสนุกไหมคะ
สนุก
วันนี้ได้ทำอะไรบ้างคะ
กิน
ได้กิน แล้วเมื่อวานล่ะคะ
เล่นเกม
เล่นเกม แล้วเมื่อวานซืนล่ะคะ
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น แล้วเมื่อวานนู้นล่ะคะ
ทีวี
โอ้ดูทีวี แล้วเมื่อวานนู้นล่ะคะ
โทรศัพท์
ว้า ที่โรงเรียนมีโทรศัพท์เหรอ
ไม่ใช่ ที่ที่มันเลิศ
อ๋อ อ๋อ แล้วเพื่อนในห้องหนูมีใครร้องไห้อีกไหม
ไม่
ไม่มีแล้ว ทุกคนไม่ร้องไห้แล้วเหรอ
ใช่
ว้าว Amazing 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 Amazing
เธอใส่บูไหม
เออแม่แม่ไม่เข้าใจอ่ะ you ไปเรียนภาษาอังกฤษ you สอนแม่ได้ไหม
ไม่หาไม่ใส่บูได้ไหม
โอเค อย่าง rabbit นี่คืออะไรคะ rabbit
กระต่าย
อะไรนะ
กระต่าย
แล้ว tortoise turtle
เต่า
เต่าแล้ว lion
เสือ
ไม่ใช่ lion
โอ โก
แล้วสึแล้ว tiger
เสือ
elephant
ช้าง
cat
แมว
dog
หมา
duck
เป็ด
monkey
เออช้าง
monkey
ช้า
เหมือนนาลี่อ่ะ
ง
เหมือนนาลี่อ่ะ monkey อ่ะ
ช้า
ไม่ใช่ elephant อ่ะคือช้าง
ง
อะไรเหมือนนาลี่ monkey อ่ะ
ไม่ใช่
เจ๊ยกเจ๊ยก
เฮ้ย
Dolphin คืออะไร
เพนกวิน
Dolphin
เพนกวินก็เพนกวินไง
Dolphin น่ะ
ปลาโลมา
หรอ สีชมพูภาษาอังกฤษอะไรลูก
Black.
ไม่ใช่นะมันสีดำอ่ะเริ่มสีดำพูดดังๆสีดำ
Blue.
มันยูชอบเกรงเมีย แล้วไงตู้เลย สีชมพู
สีส้ม
อืมไม่ใช่ ผมก็โชว์หน่อยสิที่หนูไปเรียนมานะ อ่ะสีส้ม
สีชมพู
อืมภาษาอังกฤษอ่ะสีส้ม
เออ pink
ทุกคนยูจินนะเป็นคนพูดสีได้ทุกสีแล้วก็พูดไม่ผิดด้วยอ่ะอย่างสีส้ม
สีสี
ภาษาอังกฤษ
สี black
อ่ะเมื่อกี้เขาล้อเล่นค่ะแต่ว่าจริงๆเขาเขารู้ว่าสีภาษาอังกฤษคืออะไรอ่ะอย่าง สีเขียว
เออ green ไม่ใช่
สีฟ้า
เบอร์ เออ pink
เขาล้อเล่นค่ะเขาล้อเล่นเขาล้อเล่นเอาใหม่อีกทีหนึ่งเอาใหม่อีกทีหนึ่งเขาล้อเล่น สีแดง
Orange.
เอออะ
Orange.
อะไรโอ้ยมันส้ม
Hey.
เอ้ยอ่ะส้ม
เอ่อ red.
ไอ้นั้นมันแดง หนูชอบแกล้งอ่ะ
นี่ไงเบอร์
อืม อ่ะสีดำ
เอ่อ blue
อ้า อืม
สีเหลือง
อ่ะสีเขียว
green
ใช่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  สีแดง
orange
ฮะ ฮะ
orange
เรด
orange
อยู่ อยู่ทำให้แม่อายนะโอเคค่ะสามทุ่มกินได้เลย อยู่ทำให้แม่อายอยู่นะ สีเอารอบนี้ถูกแน่นอนค่ะสีชมพู
สี เอ่อ pink
ถูกต้อง มันต้องอย่างนี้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  พูดได้ทุกสีค่ะแต่แกล้งเจนนี่เฉยๆแต่พูดได้หมด ทำไมชอบแกล้งแม่คะ
หนูก็หนูไม่ใช่แกหนูแค่พี่เมื่อกี้พี่สุพูด
เอ้าแล้วหนูไม่ได้พูดหรอ
ที่ใช่
หรอ
ใช่
พี่สุพูดผิดหรอ อ่างั้นถ้ารอบนี้ถ้าใครพูดผิดจะโดนตี สีชมพู
Pink.
สีเขียว อ่ะสีชมพูอะไรพี่ทู
Pink.
ไม่ได้
พี่ทูพูดผิด
แม่
อ๋อ
ชมพู
Blue.
พี่ทูโดนตีอ่ะสีดำ
Black.
White.
ผิด
อ๋อ
สีน้ำตาล
เออ เอออะไรแม่
เอาใหม่อ่ะสีส้ม
Orange.
Yellow.
อืม
อ่า
สีเขียว
Green.
Black.
โดนแน่ สีเหลือง
เออ Yellow.
Orange.
โอ้ผิด
อ๋ออ๋อ
สีฟ้า
Blue.
Green.
Green แบบนี้ไม่ถูกว่า green
สีน้ำตาล
เอออะไรอะแม่
อ่ะให้เลือกระหว่างบลิงกับบราวบลิงหรือว่าบราว
Pink.
บราวจำไม่ได้หรอไอ้อ้วน
Brown.
จำได้
อ่ะสีน้ำตาลไหนเวลาออกเสียงออกเสียงไงสีชมพู
Pink.
Pink.
เออออกตามอยู่ยูนะให้พี่ซูออกตามอยู่ยู
เป็นเป็นเป็น เป็นเป็นถ้าถ้าพี่สุพูดผิดโดนไปอยู่ในคุก
โอเคสีส้มออกเสียงยังไงคะ
โอ้
พี่สุพี่สุพูดพี่ทายสีผิดนะ
โอเคอ่ะยูยูสีส้มออกเสียงยังไงคะ
Orange.
Orange.
ไม่ได้พี่จะต้องพูดผิด
อ๋อโอเค
อ่ะสีดำ
เออ black.
White.
ผิดอ่ะสีขาว
เออ white.
อะ
White.
ฮะ
White.
โอ้โห white white อ่ะสีดำ
พี่สุพูดบ้างสิสิค่ะพี่สุ
ไอ้ ยูพูดก่อนไหมนะพูดตามยูสีดำ
Black.
ฮะ
Black.
ดังๆค่ะ
Black.
Black อ่ะสีชมพู
พี่ต้องพูด black กับกับกับพิงอ่ะพี่สุพี่สุลูกเอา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 
เอาอะไรคะ
แบบเอา pink pink
อ่ะ
แล้วก็แล้วก็เอา black
โอเคค่ะ
โอเคไหมพี่สุพี่สุพูดผิดแล้วก็แล้วก็สีดำแล้วก็สีดำพี่สุพูดว่าโอ้ยแล้วก็สีชมพูแล้วก็แล้วก็พี่สีชมพูพี่สุพูดว่าเออ
โอเค Blue.
ใช่
โอเคค่ะ
โอเคอ่ะสีดำยูยุ
Pink.
พี่พี่สุต้อง ไม่ใช่อยู่อยู่ตอบก่อน
อ๋ออยู่ต้องพูดก่อนโอเคค่ะ
อ๋อโอเคโอเคสีดำ
อืม black
พี่ซู โดนแน่ สีม่วง
Orange
ผีม่วง
Orange
ไม่ใช่ม่วงอ่ะ
Orange
ไม่ใช่ค่ะที่
อายุผิดยูจะจับได้แน่เลย
purple
Black Pink Orange
White white
White
What?
ฮะ
What?
White White
ไอ้ green เหรอคะ
ขอบคุณค่ะพี่ไม่ให้แม่
อ๋อ
อะไรล่ะคะ
ไม่ให้แม่หัวใจอ่ะ
อ๋อ ขอบคุณค่ะพี่ ไม่ให้แม่
กูถูกูหนีปีปีเจ็บตาย
ทุกคนไอ ไอคำว่าใช่อ่ะ ถูกต้องภาษาอังกฤษคืออะไรนะทุกคน
โอ้ย
ไม่ใช่คำว่าใช่อ่ะ
โอเวน
ใช่อ่ะ
โอ
อันเนี้ยถูกต้องอ่ะ
เวน โอเวน
ไอโอเล่มันทรอมโหล
ไม่ใช่
ทรอม
จาดมเนี่ย
เอาวันนี้พบกับรายการอยู่จินแล่งตายมาดูค่ะ วัดดีค่ะ
พันกา
หน่วยเจออยู่จิน
ใช่ค่ะ
หน่วยเจออยู่จิน
ดีจัง
นายพบกับรายการพบเด็กแหลงใต้เร็ววัดดีค่ะ
หนูก็ดมยาดมอยู่นี้
ดมยาดมก็แหลงใต้ได้นี่
ไม่ใช่
หวัดดีค่ะ หวัดดีค่ะ
ไม่
ยายายอยู่ยูพูดภาษาอังกฤษดีมาก สีดำ
สอนยายด้วยอ่ะ
หนูอยากหนูอยากนอนแล้
อ่ะนอนคำเดียวก่อนสีดำ
ว นอนแล
โอ้เค
เอา
ว
ไปนอนจบอืม
นอนเลยเอา นอนเอานอนเลย
แน่เลยค่ะ
ไป ไปนอน black
เออ
pink
เออ
white
เออ
เรือลูกเจ้าจันอะ
จบฉัน orange
เออไม่
อืมอืม
orange
โอ้
ไกลไกลไกลอยู่ที่ไหน
เอา
ใส่จะเอาไฟ
หนูสบาย
ได้ใส่ไว้ในนั้นหรือเปล่า
ดูอย่าเอาผ้าปิดหน้าแม่นะ
ใส่ไว้
คุยพี่พี่พี่เจ็บ
เออ
วาย
ก็เห็นป้าป้านอนอยู่ข้างล่างเนาะ
อาป้าเหนื่อย fitting ตั้งแต่
เออ ถึงฉันไปปลุกว่าขึ้นมาข้างบนใต้ดูยุ่งเป้เบอร์
เพลงคือ
ไปเอาไกลๆให้
อืม
เอาอะไรนะ
จายากินนมเหรอลูก
ไปด้วย
ทุกคน อัวจะชวงลิงลี่เล่นเกม มาลูกังว่าคายตาแพ้คายตาซานะ กันตักอาลี่ตีบอกเข้าเกมเลย บอกพี่เจนเข้าแล้ว
ติ๊กติ๊กตอกตอก
เข้าปือวะ
ไม่จ้ะมีลองลองเลยเขาก็ส่ง มีลายเส้นนี้ใช่ไหม
พี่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 เจ็บใจ
ว้าย
สู้ๆนะครับ
สารพัด
เกมเศรษฐี เพลย์ห้า
สู้สู้สู้
หรือว่ามีคนอยากซื้อของสักชิ้นไหม
ไม่เอา
เอ้า
แม่ไม่ได้ถามยูยูห้ามตอบ ยูยูห้ามตอบนะทุกคนจะเอาส้มไหมคะ
ไม่เอา
ห้ามตอบส้มอร่อยไหมคะ ส้มอร่อยไหมคะทุกคน
ก็ก็บอกอร่อยแล้ว
อ๋อแล้วส้มหม่ามีแพงไหมคะ
ไม่แพง
ฮะ
ไม่แพง
วาย <coughs> ส้มหม่ามีช่วยเรื่องอะไรคะ
สีขาว
ช่วยอะไรอีก
ก็เป็น
น้องเปิดเพลงเลยจีมา
มามีหา
การเปิดเพลงห้าเป็นไหม
มาไม่เป็น
ทุกคนช่วยเปิดเพลงห้าหน่อยค่ะ
เปิดตอนนี้พี่เจนเปิดแล้ว
ทุกคนช่วยเปิดเพลงห้าหน่อยไม่มีตังก็ค่อยซื้อจ้า มันเปิดเปลือ
เอาพวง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 
อ่าเอาตัวนี้ปะ เอาตัวนี้ปะ อ่าใช่ปะ
พี่พี่กันเหล็กกริบเลย โก้เกือบพัก
อะไรอ่ะ
มามีเปิดให้นะคะ
นี่เป็นเจือค่ะ นี่เราไม่น่าเราต้องทำเด็ดก
นั่นอ่ะ ช่วงบอลบัวนั่นดูบิดเติมบ่ดิ ทุกคนมันเปิดปลื้อนี่ช่วยเจนนี่ตีจ้า สู้เปิดเป็นปะ เนี่ยพี่เย็นเปื้อนปุ่มปิดเปิดอ่ะ เสียบปลั๊กเลยยังอ่ะ
เสียแล้วค่ะผู้หญิง
เปิดปลัว
อันนี้ ยังไม่ได้เปิดเหรอคะ
อืม อันนี้มันเหมือนตัวเปิดใช่ไหม อ่านะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ถึงกาที่นี่ ทุกคนมาเลยนะว่าเจนนี่ลิลลี่ไก่จะชนะ สู้ขาตั้งกล้องอยู่ไหน อ๋อเมื่อกี้เปิดแล้วเห็นมืดไปแล้วล่ะ
ไม่ที่คนเดียวแต่
ของภาพปิดนะคะ
ปิดไฟไหม
ไม่ แต่ดูแค่ครบ
ไม่อ่ะเมื่อกี้มันเปิดได้แล้วมันเปิดไม่ได้หรอ กันเธอเปิดเป็นปะ
เอาโซดาฟ้า
นอนค่ะ
ได้แล้วค่ะพรุ่งนี้ตื่นเช้า
โซดาฟ้า
นอนค่ะลูก
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อาร์ตอะไรแล้วก็
ของข้าวเลยค่ะ
จอยอยู่ไหนจอย จอยอยู่ไหนพี่ซู
จอ
จอย
จอย
จอย จอย อ๋อ กดตรงกลางจอย
คนตกจันติ
ลิลลี่ข้าวยัง
กำลังข้าวเลยสีดีนี่เปิดอยู่
ฉีกไหมคะ
ทำไมอ่ะลูกอ่อนแอเด็กแล้วนะ ลูกอย่าต้องแซงดิ
วันนี้การย้ายร้องไหมคะ
กดตรงกลางจอย แล้วก็
น้องปัน
อะไรลุ้นอ่ะ กดกลางจอย อ่า ได้แล้วได้แล้ว
เฮ้ยพอเต้าเหมือนเปียบเลยนะ
โอ้ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเลย
โอเค
อ๋อคือไป
เอ็ก
ทำให้นานกันไม่ใช่
แป๊บนึงนะทุกคน อ่า
เจอเดี๋ยวนะ
เฮ้ยรหัสไม่ถูกว่ะ รู้ละแล้ว
เลยแล้วค่ะ
เฮ้ย ซู เดินไปถามครูผู้ชายหน่อยว่ารหัสเกม พี ห้า คืออะไร Play ห้า
เพห้า
เออไอ้ยาลิลลี่พร้อมเลยยัง
อะไรคะมาเดี๋ยวค่ะ
น้ำไม่ได้ไหนใกล้เลยนะค่ะ
ทำไมอ่ะ ลูกอย่าหอดแหดที่
กินเลยค่ะ
ลูกร้องแซงอีกแล้วนี่
วัวร้อยเดียวนะ
ไหนกิน
ทุกคนขอหัวใจหน่อยรหัสปิดได้หรือวะ
อืมดูเป็นเด็กกว่า
ไม่
มันกดหรือว่าทุกคนอ่ะ
เดี๋ยวนะเดินวิ่งเลย
ต้องจบโอ้ยถ้านอนสวย
ทุกคนรหัสได้เลยวะ
อืม แต่ตั้งทุกคนนะ
ซูมาแล้วเหรอ อ๋อ ทุกคนช่วย